โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมงคุงทีวีฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่นอนที่โรงเรียนมา1 วัน เพื่อจะไปแข่ง
แข่งอะไรวะ
สวนสนาม วันนี้
ประกวดระเบียบแถวครับ แล้วก็ผมนะครับอยู่กับช่องเดอะคุณครูเพียรครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ไอเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ
เฮียเลย
ไอเหี้ยลิงอ่ะ
โอ้โหวัน
มึงอ่านตรงกูก่อน โอเค
เฮ้ยกูด้วย มีแบบสำรองมั้ง
เดี๋ยวนะ เห็นปะวะ โอเคผมก็จะให้ดูบรรยากาศห้อง ไม่มีอะไรมาก คลิปสั้นไปหน่อยขอไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คุณครูไม่อยู่นะ
ทำอะไรวะ
สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมบ๊ายบายยังใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Goodbye
Summer.